ช่วงข้างรั้ววงคำเหลา สนับสนุนโดย เครื่องดื่มฉลาม
ตกลงป้าติดตรงนี้นะ
โอ้ยมันบังไฟป้า
มันติดตรงนี้แล้วกัน
โอ้โหมันเปิดตู้ยากป้า
เฮ้ยตกลงรู้ยายติดตรงไหนวะ
ติดที่หน้าผากป้าสิ
อย่าติดเลยหน้าผากป้าติดหน้าผากเลยดีกว่ามันโหนกนี่ติดหน้าผาก
เอ้ ยไม่เอาป้า
ติดหน้าผากเนี่ยแหละ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาป้า
เอามาเลยแบกมาเลยเดี๋ยวป้าติดเองป้าติดเอง
จะบ้าเหรอป้า
เล่นจังเลยโทรศัพท์จะเล่นอะไรนักหนา
ทำอะไรกันครับพ่อลูกคู่นี้
นี่ไงว่ากำลังจะติดป้ายเฮ้ยเอาหมวยดูสิตรงไหม
ระวังแบงค์ปลอมระบาด
ตรงตรงป้าตรง
งดรับแบงค์
ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยแปะ
แบงค์ปลอมมันกำลังระบาดเยอะแยะเลยนะไม่ไหวเลยเช็คลูกค้าถือแบงค์เข้ามานี่ต้องมาคอยระวังมานั่งส่องแบงค์อยู่เนี่ยเสียเวลาทำมาหากินก็เลยติดป้ายเตือนสติว่าไม่รับแบงค์แล้ว
ไม่รับแบงค์แล้วจะให้เอาวัวเอาควายที่ไหนมาแลกเลยครับ
ก็เอาเหรียญมาซื้อก็ไร
เอาเหรียญมาซื้อเลยครับ
แล้วนี่ลื้อมาทำอะไร
นี่ผมมาซื้อยาให้คุณชายใหญ่เนี่ยถ้าอาแปะบอกว่าไม่รับแบงค์นี่ผมเห็นทีจะกลับไปบ้านแล้วครับไปเอาเหรียญแล้วล่ะครับ
ถูกต้อง เพื่อความสบายใจของผู้ค้า
แล้วก็ผู้ซื้อด้วย นะผมไปเอาเหรียญก่อนนะครับ
ขอบใจมากขอบใจมากรบกวนหน่อยนะ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ทั้งหมดก็ 1,000 ไง2 บาท ปักเสกไปเลยแล้วกัน
ปัดเศษเหลือแค่2 บาทแล้วครับ
ใครจะบ้าปักพังหนึ่งวะปักแค่2 บาทไปเอา 1,000 มา
แล้วครับ
และที่สำคัญ ไม่รับแบงค์ครับ
ไม่มีปัญหาครับผมเตรียมมาแล้วครับนี่ครับ
เรียบร้อยแล้วครบนะเว้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้วะ
ตัวเยอะสิครับเหรียญไม่ใช่แบงค์
เฮ้ย
อะไรอะแปะเงินจริงของจริง
นี่มันเหรียญสลึงทั้งนั้นเลยนี่วะ
ก็อาแปะไม่ได้บอกว่าเหรียญอะไร
ทำไมเราไม่เอาเหรียญ10เหรียญ5มาวะ
ก็อาแปะไม่ได้เน้นอาแปะบอกว่าเอาเหรียญใช่ไหม
ใช่
นี่ก็เหรียญเนี่ยเหรียญสลึงก็เหรียญเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับ
โอ้โหแล้วจะรู้ได้ไงว่าครบไม่ครบ
นับดูอีกนับเป็นไหมเนี่ย
เป็นดิ
ยังไง
4 สลึงไม่ 1 บาทไง
สี่ สลึงเป็น
4 สลึงไม่1 บาท
เก่งเนี่ย40 สลึงเป็น
10 บาท
ตบมือให้ตัวเองด้วย
ขอบใจมาก
เก่งมากครับแปะแล้วก็400 สลึงล่ะเป็น
400 สลึงก็เป็น100 บาทไง
4,000 สลึงเป็น
1,000 บาท
นับไปนับไป
พรุ่งนี้จะนับหมดไหมเนี่ย
อย่าโกงอย่าโกง5 เหรียญนั่น
ฮะ อ๋อขอโทษ เฮ้ย
เอาทีละสี่
ลึกไปลาพักร้อนก่อนได้ไหมจะได้เป็นสักที
ผมลามาแล้ว ลาวันนี้มันหยุดด้วย แบ่งเป็นโซนๆเนี่ย4 บาทเป็น1ตำลึงเฮ้ยไม่ใช่
เคลียร์ของออกหมดนี่จะเอาเหรียญวางเป็นโซนๆ
เนี่ย ช่วยกันนับเนี่ย